สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น reaction ฝั่ง K-POP อีกหนึ่งวง
ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆ วงนี้นะฟังมาตั้งแต่เพลงแรก
ใช่
แล้วก็มีโอกาสได้เต้น cover ด้วย
ใช่
<laughs> เต้น cover แบบว่าเป็นงาน cover จำเป็น
She said movie movie star
ใช่ส่งคลิปส่งคลิปนะฮะ
สตาร์ ส่งคลิป เพราะว่างานเขาแบบเป็นเขาเรียกว่านะ เป็นโจทย์
อ่า
เป็นโจทย์
บังคับว่าต้องเต้นเพลงของ
เพลงของ
ศิลปิน
อ่า
ที่ไปงานอะไรนะ
เคเมด
คอนอะไรนะ
K-Med
เคเมด
K-Med ใช่ไหม
เออ
ใช่
ที่ยูเนียนฮอล
ใช่
เราก็มีโอกาสได้ไปดูมา
อืม
พอได้ดูวงนี้ปุ๊บ
โอ้โห
เข้าตา
โอ้โหเรียกว่าเข้าตาเลยโดนตกแบบแรงมาก เพราะใคร
เพราะคุณแพ้
คุณแพ้คือเป็น
แผ่
ดาวยั่ว
ดาวยั่วของเรา
คือต้องใช้คำว่าดาวยั่วจริง เพราะว่าตอนที่ดูงาน K-Med อะโอ้โห
คือแบบว่าคือไม่ใช่แค่คุณแพ้คนเดียวนะ
ทุกคนอะ
อย่างอีกสมาชิกที่เหลือ4คนอย่างยงฮีฮยอนซอกแล้วก็
ซึงโฮน
ซงฮุนแล้วก็ BX คือทุกคนเต้นแรงมาก
กับ BX ใช่ ไม่รู้ไปโกรธใครมา
ใช่ แล้วพอเหมือนทุกคนเห็นจินยองเต้นแรงใช่ไหมทุกคน
ก็
ก็แรง
คือใส่
เต้นตาม
ตามอืม
ตาม แล้วทุกคนร้องเต็มงาน K-Med คือทุกคนแบบเต็มมากเออ
ใช่เต็มมากเลยแล้วรู้สึกว่าแบบประทับใจ
อืม
CX มากงานนั้นอะ
ใช่ในการทำ perform สดอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่นะครับ แล้วก็ชอบเพลงนำด้วย เพลงที่แล้ว
ใช่มันมากในคอนคือมันมาก
โกยน้ำอืม
จริง ตึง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 แบบโอ้โห แล้วคุณแพรก็แบบเต้นแรงสุดติ่ง
ใส่เต็มอืมใช่
I'm going numb
ใส่เต็ม แล้วเราก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะ comeback นะครับผมซึ่งจริงๆเขามีแผน comeback ตั้งแต่จะเดือน
มิถุนาอืม
อืม
แต่ว่าก็ติดปัญหาที่ว่า
ใช่จินยองเนี่ยบาดเจ็บเลยต้องฟื้นฟูร่างกายก่อนก็เลยเลื่อนมา
อืม อ๋อก็เลยเลื่อนแผนอ่าฮะ
มา
จนเป็นวันนี้
ใช่แล้ว
ก็เกือบ1 ปีพอดีนะครับผมในที่สุดซิงเกิลที่ 3 ก็มาแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่า
ใช่
Jungle
Jungle
โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูมิวสิกวิดีโอเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ชีนาย
โห
ใครเนี่ย
ทองเลยเหรอ
อุ๊ยภาษาอะไรอ่ะ
เนลเมโซ สักอย่าง
อุ้ย ก้อนเมฆเป็นหัวกะโหลก
มันดู dark dark หน่อยๆนะ
น่าสิ
ก็ไม่หน่อยนะ
ก็โอ้โห
โอ้โห เคย dark แล้ว
อืม
อุ๊ยใครอะ
ใครโดนลากมา
บูชายันเหรอ
อุ้ย อ
โอ้คุณแพื
ม้
โอ้ยสีผม
โอ
สีน้ำเงินใช่ปะ
้
โอ้โห
อุ้ยอันนี้ดูยิ่งใหญ่อ่ะ
โห
โห
ชอบ
โอ้โ
โอ้ยสมุน
โอ้ยธนู
หสวยมาก
อุ้ยมิส
เออเหมือนโดนพิษอะไรสักอย่างป่ะเป็น
เออ <laughs> โอ้โหน้องหล่อมาก ยงฮี โอ้ โอ้
อืม โอ้ beat ดี
โอ้ MV แบบนี้มากเลย
โอ้ หล่อมากครับพ่อ มีความเป็นสากลสูงมาก
ใช่
Run
Run
โอ้ โคตรเท่ โหโดนล่ามโซ่
คนคอนเซ็ปต์ เต้นแรงเต้นเต็มเหมือนเดิม
คอนเซ็ปต์ นี่ชอบฉากนี้มาก
เออ เหมือนลูกธนูวะที่ปัก
ใช่ใช่
ใช่ โหสวย
โอ้ยฮยอนซอก
ผมสีเขียว
ฮยอนซอกหล่อมาก
หล่อมากเลยอ่ะ
ขายาวมาเดิม
ใช่
<laughs> ก็ต้องขายาวมาเดิมสิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่านี้เท
อุ้ย เออ่นี่เท่มากเลยอ่ะ
โอ้ยยงฮีผมลงหล่อนะ อู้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 
โอ้
อุ้ยเท่
เออพอเล่นกับ backup เยอะๆแล้ว performance มันดูใหญ่อ่ะเออ
ใช่ เต็มเนาะตึมตึมตึม โหมีน้ำด้วย
อู้เซ็กซี่
ใดๆก็ตามเต้นบนน้ำก็คือเท่หมด
<laughs> เซ็กซี่ด้วยไง
ใช่เซ็กซี่
อุ๊ยอันนี้อะไรอยู่ใน
เหมือนเป็นโรงแช่แข็งป่ะนะ
เหมือนเออ Run
รอน
นี่ชอบท่อนนี้มาก ดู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 
เฮ้ยชอบเมโลดี้ท่อนนี้จัง
โอ้โห
เนาะ
เนาะ
มันดูอินเตอร์มากเลยอะท่อนนะ อ่า เบค
My main เบียก
leader ของเรา
โอ้โอ้โอ้
อู
โห
โอ้นอนกัน้น้ำ
โอ้โห
stage comeback ขออย่างนี้นะ
เอ
<laughs>
นอน
อต้องขอแบบ
ขอเต้นบนน้ำ
แบบนอนกับน้ำอ่ะเลิศ
นี้นะ ซีนายเอาจริงวะรอบนี้
รอบนี้ลงทุนมากเลยอ่ะ
<laughs> ของจริงมากเลยอะ
โห
มันคือรูปของใครเลยคุณแพรปะกี่นะ
ไม่รู้เว้ย
น่าจะเป็นจินยองนะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย TikTok Run
Run
โอ้โห
โอ้โห
ดีดีดี
ครั้งนี้เขามาเต็มอ่ะ
เออ
ซีนายลงทุนมากจริง
เออ
backup เยอะมาก
แบบ คือจริงๆตอนเพลงที่แล้วเพลงนำอ่ะ MV มันก็ดูแบบไอ้นี่แล้วนะก็คือลงทุนแล้วนะมันมี
อ่า ใช่
อืม
ความแบบ ที่มีตึกถล่มมีอะไรอย่างเงี้
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะฮะ
ใช่ใช่
ยใช่ไหมแต่รอบเนี้ยมันเล่นไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
มันเป็นความขลังความยิ่งใหญ่
อ่าใช่ความขลัง
เออ
เออของแบบตัวโชว์ไอเนี่ยฉากแรกที่เป็นอะไรนะที่ขึ้นมาเหมือนทอง
เป็น
อันเนี้ย
อ่ะเป็นทองเป็น
ทอง
เออ
ทอง
บ่อทอง
โดนชุบทองบ่อ
ใช่บอกทอง
ชุบทอง
ทองอ่ะ
แล้วเป็นภาษาอะไรไม่รู้เขียนอยู่อ่ะอ่านไม่ออก
เออใช่อ่านไม่ออกเออ
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกแต่ในที่โอไปอ่านมาเบื้องต้นมันก็จะเป็นประมาณว่าแบบ
อืม
ก็จะมันว่าแบบเหมือนคนคนหนึ่งเนี่ยเออแบบว่ายอมติดยอมโดนกักขังเนี่ยอยู่ในป่า
อือหือ อยู่ในป่า
ก็คือ jungle
เออ
อือหือ
ใช่เออแล้วก็แบบมันเหมือนจริงๆแล้วภาพตรงนั้นมันงดงามนะแต่จริงๆอ่ะมันอันตราย
อืม
ใช่
อ่
เออ
อยู่ในป่าไง
า
ก็คือเหมือน
สวยแต่ว่าอันตรายก็เยอะใช่
เออ ใช่เพราะว่าเหมือนทำให้สับสนว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเนี่ยคือความรักหรือกับดักกันแน่
อ่
อืม
เออเหมือนติดอยู่ในห้วงความรักอะไรประมาณนี้เออ
า
อืม
โอ้ลึกซึ้งนะ
เออลึกซึ้ง
ลึกซึ้งแล้วรู้สึกเหมือนกับดักเต็มหมดเลยอ๋อแล้วจะมีนี่ด้วยในที่โดนที่ซึงฮุนนอนอยู่บนที่มีแบบธนู
ใช่
เออแล้วมี
ก็คือแต่ละ
ยิงรอบๆ
ธนู
คนอ่ะก็จะโดนแบบว่าเขาเรียกนะเหมือนพันธนาการเหมือน
เขาใช่ไหม กับดัก อ่
ใช่ใช่
แบบยอมโดน
า
พันธนาการ
กักขัง
โดนโซ่ตรึงโดนธนูปากแล้วก็โดนไปบูชายัญอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรเงี้ย อืม ใช่เออก็จะเห็นหลากหลายเออหลายๆซีนอะไรอย่างงี้
เต็มไปหมดเลยเนาะหลายซีน
ใช่
แต่เราชอบซีนไอ้ที่เหมือนเป็นพีระมิดนะที่เป็นบันได
อ่ะที่เป็นวิหารขึ้นไป
ที่ตอนที่แบกตอนแรก
ที่
ใช่ไหมเออ
ใช่ไหมที่แบก
ใช่เอออันนั้นน่าจะเหมือนพอชุบทองเสร็จแล้วไปล้างตัวแล้วก็เดี๋ยวที่โดนแบกมาอะไร
เออน่าจะเป็นจินยองป่ะคนนั้นเหมือนจะเป็น
น่าจะจินยอง
น่าจะ
น่าจะจินยองโหแล้วก็เรื่องของเสียงร้องด้วย
อืม อ่า
โอ้โหซึงฮุนเต็มมาก
ซึ่งหุ่นคือเต็มมากเหมือนเดิม
เอาไปเลยซึงฮุนเนี่ย
อืม
อืม
บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือชอบตั้งแต่ตอนแข่ง Treasure Box คือเขาเป็นคนที่ร้องเพลงแบบเพราะมากมีเสน่ห์มาก
อืม อ่า ใช่ อืม
แล้วพอได้มาเติมเต็มของกับ CIX อ่ะมันแบบยิ่งแบบสมบูรณ์ขึ้นมากๆอ่ะแล้วก็รวมถึง
อืม ใช่
leader ด้วย leader เราก็คือ BX
ใช่เบคอ่าแรปเปอร์อ่า
BX นี่คือแรปเก่งอยู่แล้ว แล้วพอมาเนี่ยอันนี้คือหล่อมากเลย
หล่อมาก
หล่อจริง
หล่อ
ออกมาคือแบบ
หล่อจริง
มาก
my main
เออสุดยอดจริง
แฮบัก
แล้วก็น้องนายแบบที่เราเรียกว่าน้องนายแบบเพราะว่าเขาสูงยาวเขาดี
น้องเลยใช่เขาอย่าดี
เออสูง
ก็คือน้องฮยอนซอก
เออฮยอนซอก
โอ้โหหล่อเหมือนเดิม
หล่อหล่อเหมือนเดิมเป็นนายแบบอืม
จริงอันนี้คือ confirm ว่าแต่เราดูคอนเสิร์ตแล้วคือหล่อมากนะครับแล้วก็อีกคนนึง
เออ
ยงเฮียชอบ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 
ยงฮีก็
mood เออเขาเรียกว่านะ
ไอ้นี่ ที่มันจะมีท่าที่เขาโดนจับขาทีท่าใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ชอบท่านั้นเออ
เออที่ออที่ลากเข้ามาป่ะเออ
เอาที่ลากขาเข้ามา
แล้วแบบทรงผมทรงอันเนี้ยที่เขาทำในตอนที่เขาเงยหน้าอะที่เหมือนมีเถาวัลย์โอ้โหอันนั้นหล่อมาก
เท่เท่
หล่อ
อืม
เออเท่มากอืม
มากจริง คือแบบค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์ใจมากเลยกับ MV เพลง Jungle คือมันแบบไม่คิดว่าเขาจะแบบฉีกไปเลยเป็นแบบ
เนาะแล้ว
อย่างนี้เลยอ่ะ
คือมันไม่ใช่แค่ MV เนาะ
เออ
เพลงเนี่ย
เพลงใช่
เออ
มันค่อนข้างแบบเอาง่ายๆคือสำหรับในเกาหลีอะเราคือไม่รู้ว่าเขาชอบฟังเพลงแนวนี้ไหม
ใช่ใช่
เออ
เออแต่คือสำหรับพวกเรารู้สึกว่ามัน open มัน worldwide
มันมีอินเตอร์อะ
เออมันมีความเป็น
ใช่เพลงมัน
เออ
อินเตอร์
ไม่หนักนะแต่ว่ามันแบบมันรู้สึกว่ามันเออมันอินเตอร์มันสากล
ใช่ ในเพลงอะมันเออมันมีความแบบว่าเซ็กซี่อยู่ในเพลงใน perform แบบเพลงแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
perform ด้วยอ่ะเออ
perform ของเขาด้วย
มันแบบมีอารมณ์หลายอย่างทำให้เพลงรู้สึกแบบทั้ง dark ด้วยเหมือนที่ปอบอ
อืมอืม
เออใช่
กว่าเออเพลงฟังดู dark ด้วยแล้วก็
นะ
มีความเซ็กซี่นิดๆเออแล้วก็ทำให้ห้าคนเนี่ยดูโตขึ้น
อ่าใช่ มันมีหลากหลายมิติอะ
อืม
ใช่
ในเพลงเดียวอะซึ่งมันไม่ได้แบบมันฟังได้เรื่อยๆอะ
อืม
อืม
ฟังแล้วแบบถึงเท่านี้ก็แบบอู้ว้าวแต่ก็แบบอู้อีก
เออ ใช่
อืม
อู้อะไรอีกอะไร
โดยเฉพาะ
อืมอืม
อย่างเงี้ยแบบ
เหมือน beat hook สองนะเออที่แบบว่าเล่นกันปึ้มปึ้มปึ้ม
อ่า run ปะ
เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันจะ
ปึ้มเป็น beat อะเออ beat เขา beat เพลงนี้มันค่อนข้างเข้มข้นไงเออมันก็จะปักปักปัก
beat เร่ง beat ตอนทั้งสอง เออ ใช่
ใช่
แล้วที่กิฟบอกกิฟชอบท่อนหลัง run
เออที่เป็นเมโลดี้อ่ะ
เตอเตอเต
อ่า
เดือเดือ
อเต
เตอเดอ
เดือเดือน่ะใช่
อเต อ
ตอนนี้
ใช่
เออ
เออ
ชอบเมโลดี้เพราะ
อันนี้ก็แบบเพราะ
ใช่
ใช่
มันแบบไปสุดดีอะแบบฉีกแล้วแบบคือไปสุดดีอืม
ไปสุดดี เออที่สังเกตคือเพลงเนี้ยค่อนข้างจะเน้น performance
ใช่
เป็นเน้น back up
เป็นหลักใช่
ใช่ใช่
เยอะแต่เพลงนำกับวิสาไม่ค่อยเน้นนะมันเต้นกันแค่5คน
เออใช่ ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยเหมือนแบบใช้ back up เยอะ
อ่า
เริ่มเปลี่ยน
ขึ้น
ทำเป็นเออ
แล้วเริ่ม
เริ่ม
ทำเป็น
เปลี่ยน
เปลี่ยน
โชว์ใหญ่ขึ้น
อ่า ใช่
เออเนี่ยมันคือเสน่ห์ของพวกแบบที่เป็นแบบบอยแบนด์และ girl group ที่มันเป็น5คนอ่ะ
ใช่
มันจะต้องมีแบบว่า backup
มี perform
backup
เข้ามาช่วย
ช่วยอืม
เออคอยเสริม
ตอนนี้คืออยากจะดูวันที่แบบ comeback วันที่แบบขึ้นไลฟ์
เออ
Mnet อะไรอย่างเงี้ย
ขอแบบ เต้นในน้ำขอ
ขอ stage ที่มีน้ำ
อ่า
จริง
จริงๆปัง
เราเชื่อว่าน่าจะมีเราว่ามีแน่
เออเรามีลางสังหรณ์ว่ามีแน่
มีแน่ๆคือต้องมีแน่ๆอ่ะโอ้โหมันต้องแบบดีมากๆแน่ๆเลยนะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับโอเคดีก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ
ใช่
reaction เพลง Jungle จากหนุ่มๆ5คนวง CIX นะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะ
ๆอืม
enjoy แล้วก็สนุกไปกับเรานะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ